สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะมาเรียนต่อกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะทบทวนจากอักษร A นะคะ แล้วก็จะเพิ่มให้อีก ห้า อักษรนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะ ฝึกผสมคำตรงนี้ แล้วก็รู้ความหมายของคำด้วยนะคะค่ะ ยังจำได้ใช่ไหมคะ ตัวอักษรแรกคือตัวอักษร A นะคะ พิมพ์ใหญ่นะคะ แล้วก็พิมพ์เล็กนะคะ อักษร B นะคะ พิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็ก อักษร C อักษร D อักษร E นะคะ D นะคะ เขียนแบบนี้นะคะ แล้วก็ลงมานะคะ E ตัวนี้ก็เขียนแบบนี้นะคะ E นะคะ A B C D E F G H I J นะคะ F ใหญ่นะคะ ขีดแล้วก็ขีดขีดข้างๆ F เล็ก G ใหญ่ G เล็ก H ใหญ่ H เล็ก ตัวอักษร I ใหญ่ แล้วก็ I เล็ก J ใหญ่ แล้วก็ J เล็กนะคะ โอเค ทีนี้เรียนกันมาแล้ว สิบ ตัวนะคะ สิบ ตัวนี้สามารถเอามาประกอบกันผสมกันเอ่อเป็นคำได้นะคะอ่ะมาดูตัวอย่างคำแรกของวันนี้นะคะ อันนี้ตัวอักษร B ออกเสียง B B นะคะ B อักษร I ออกเสียง E E อักษร G ออกเสียง G G อ่ะมาดูกันนะคะ B E G B E G ออกเร็วๆรวมกันนะคะ B E G big B E G big B E G big big หมายถึงใหญ่นะคะ อันนี้วาดตัวเล็กไปนิดนึงนะคะ ช้างตัวใหญ่นะคะ big B E G big นะคะ ต่อไปอักษรต่ออักษรตัวนี้คืออักษร D นะคะ ตัว D ออกเสียง D D D อักษร I ออกเสียง E E E อักษร G ตัวเดิมออกเสียง G อ่ะลองผสมคำดูนะคะ D E D E D E G dig D E G dig dig ตัวนี้หมายถึงขุดนะคะ ขุดหลุมขุดดินนะคะ D E G dig นะคะ dig อ่ะคำต่อไปอักษรนี้อักษร B อักษร I แล้วก็อักษร B อักษร B ออกเสียง B B E B B E B B E B bib bib นะคะ B E B bib bib นี่จะหมายถึง ผ้ารองกันเปื้อนนะคะ ผ้ารองกันเปื้อนเวลาเด็กกินข้าวอ่าอ่าจะเป็น bib นะคะอ่ะคำต่อไปอักษร B ออกเสียง b b อักษร A จำได้อยู่ไหมคะออกเสียง a a b ag b ag b ag bag b ag b ag bag bag ก็จะหมายถึงถึงถุงนะคะเป็นถุงผ้าถุงพลาสติกหรือถุงใส่ของก็ได้นะคะ bag นะคะถ้าเป็นกระเป๋านักเรียนก็จะเป็น school bag นะคะอ่าคำต่อไปอักษร F ออกเสียง จำได้ไหมคะเป่าลมออกมานะคะเอาฟัน วางไว้ที่ริมฝีปากล่างฟันบน ig ig fig f ig fig fig นี่จะหมายถึงลูกมะเดื่อผลมะเดื่อนะคะ fig ค่ะต่อไปคำสุดท้ายของวันนี้ d ed d ed d ed did did อันนี้จะหมายถึงทำนะคะปกติคำว่าทำ เขาจะใช้คำว่าก็ไม่ปกติก็ถ้าเป็นทั่วๆไปเป็นปัจจุบันเขาใช้คำว่า do I will do this or I do this every day เขาใช้คำว่า do ฉันทำสิ่งนี้ทุกวันแต่ถ้าอะไรที่ทำไปแล้วในอดีตเขาจะใช้คำว่า did แทนหมายถึงทำไปแล้ว นะคะอย่างเช่น I did my homework this morning ฉันทำการบ้านของฉันไปแล้วเมื่อตอนเช้านะคะโอเค อ่ะทีนี้จะเพิ่มมาอีกห้าตัวอักษรนะคะ อ่า A B C D E F G H I J ต่อไปก็จะเป็นอักษร K นะคะ K ใหญ่กับ K เล็ก จะเหมือนกันนะคะ K ใหญ่ K เล็กก็จะเล็กลงมานิดนึงก็จะเป็นประมาณนี้ F G H I J K แล้วก็ L L ใหญ่แล้วก็ L เล็กนะคะ ต่อไปก็ M M ใหญ่ M เล็ก ต่อไปก็ N N ใหญ่ แล้วก็ N เล็ก ต่อไปก็ O นะคะตามนี้เลยนะคะอ่ะ ท่องก่อน A B C D E F G H I J K L M N O นะคะอ่ะต่อไปมาฟังเสียงกันนะคะ A A A B B B K K K T T T E E E G G G I I I ตัวอักษร K กับตัวอักษร C ออกเสียงเหมือนกันนะคะ แล้วก็ L ตัว L เวลาตัว L จะเป็น L เอาลิ้นไว้แตะไว้ที่เพดาน ด้านบนนะคะ L L ต่อไป M M เอา ริมฝีปาก แปะกันไว้แล้วก็ อืมเอาลมออกมาที่จมูกเหมือนกับอืมอืมแต่เอาริมเอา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 ริมฝีปาก ประกบกันไว้นะคะอืมอืมบางคนเขาจะสอนให้ออกเป็นเสียงมมมนะคะแต่เราจะไม่ออกมแรงเราเป็นอืม โอเคไหมคะอืม ต่อไปอักษร N บางคนก็จะสอนให้เป็นเสียงเนเนเน เราไม่ออกเนนะคะเราเป็นอืม อืมเหมือนกับอืมแต่ว่าให้เสียงออกทางจมูกนะคะอืมเอาลิ้นแตะที่เพดานด้านบน อืม อืมอืมแล้วก็อักษร O นะคะอ่าวันนี้จะออกเป็นเสียงออออก่อนให้เป็นสระเสียงออออก่อนนะคะอ่ะอีกรอบนึง อือ อืมอืมอ อือ อืมอืมเนเนเนไม่ออกเนเนนะคะอืมมมมไม่ออกมนะคะอืม อืม อ๋อ โอเค ลองฝึกดูนะคะขอบคุณค่ะ